การประกอบมอเตอร์นะครับ อันนี้ตัวมอเตอร์กับตัวใบพัดหรือว่าตัวปั๊มนะครับ ก่อนอื่นเราต้องตรวจเช็คก่อนว่ามอเตอร์หมุนคล่องหรือเปล่านะครับ หมุนได้หรือเปล่านะครับ เพราะบางทีมอเตอร์ที่มาจาก เมืองนอกหรือว่าต่างประเทศนะครับ มีการบล็อกกันเกิดขึ้นภายในนะครับทำให้โรเตอร์ตัวนี้หมุนไม่ได้นะครับ ดูนะครับนี่ฮะ ถ้าปกติตัวนี้ก็จะหมุนได้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ หมุนไม่ได้นะครับ นี่หมุนก็ติดเลย แต่ว่าเราต้องพยายามทำให้มันหมุนก่อนแล้วค่อยประกอบปั๊มดูนะครับ ต้องให้มันหมุนก่อนนะครับ ถ้าไม่หมุนแล้วเราประกอบปั๊มลงแล้วมันติดนะครับ เวลาหย่อนบาดาลลงไปแล้วความลึกประมาณร้อย ร้อยกว่าเมตรนะครับมันติดมันก็จะยากในการที่เราจะดึงขึ้นมานะครับ อย่างนี้ก็ไม่หมุนนะครับเห็นไหมครับ นี่ อันนี้ก็ไม่หมุนติดเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมครับ แต่เราต้องใช้แรงนะครับ ใช้แรงให้มันหมุนก่อนนะครับ ดูนะครับ อันนี้ไม่หมุนครับนี่ นี่ครับ นี่ไม่หมุนเลยนะครับ นี่ครับ นี่เราต้องเราต้องทำให้มันหมุนก่อนนะครับ แล้วค่อย แล้วค่อยประกอบนะครับอ่ามันจะติดมานิดนึงนะครับ แต่ละตัวนะครับ นี่ ดูนะครับ นี่ ถ้าตัวไหนไม่มีบล็อกอากาศภายในก็จะหมุน ง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็หมุนง่ายๆนะครับ อ่าอย่างนี้เราก็ต้อง เช็คดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะประกอบเข้ากับปั๊มนะครับ เนี่ยดูนะครับ นี่ครับ เพราะบางทีประกอบเข้ากับปั๊มแล้ว เราลงไปในบ่อนะครับ มันหมุนไม่ได้เราก็จะยกขึ้นมา มันจะเสียเวลาเรานะครับ ผมนะครับ ขอบคุณครับ